ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง TGK Gamer นะครับตอนนี้เราก็ เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมก็ไม่ได้มาเล่น Free Fire ให้ทุกคนดูแต่อย่างใดนะครับทุกคนก็อาจจะเห็นอยู่หน้าเซิร์ฟหน้าปกอยู่แล้วนะครับผมว่าวันนี้ ผมจะเอารหัส Free Fire ตัวนี้มาขายนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็มีท่าทางด้วยนะ เราเริ่มจากไปดูอาวุธก่อนก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับก็เป็นคลังอาวุธนะ ปืน AK ก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ้ยไม่ใช่ AK สิ M14 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ M14 M4A1 น่าจะใช่นะแล้วก็เป็น AK นะครับนี่ตัวนี้นะเป็นมังกร แดงนะครับแล้วก็มังกรม่วงแล้วก็หิมะนะครับผม นี่นะครับ นี่นะประมาณนี้เลยแล้วผมก็จะกดให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ของก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับสำหรับ skin ปืน นี่มี skin อนิเมะอันตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อะไรเราเลื่อนให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ก็หมดแล้วนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวไปดู ตรงนี้ต่อ นี่นะครับปืนอะไรเนี่ย UMP นะครับผมก็มี skin ซากุระนะครับ แล้วก็ skin อะไรไม่รู้เหมือนกัน MP40 ก็จะมี เป็นกระต่ายนะครับอีสเตอร์นะ แล้วก็อะไรอีก นี่ครับลูกซองก็จะมีลูกซองไฟด้วยนะครับนี่เป็นลูกซองไฟนะครับถาวร แล้วก็ลูกซองอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นะครับ ซึ่งรหัสนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมานานเหมือนกันนะครับผม ถ้าทุกคนสนใจก็มาเล่นได้นะครับ ซื้อเลยนะครับผมซื้อต่อผมเลยผมไม่เล่นแล้วแหละรหัสนี้นะ นี่ครับประมาณนี้เลย นี่นะครับคาตานะก็จะมีคาตานะแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ถือให้ดูถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้นะครับผม ระเบิดก็จะมีระเบิดค้างคาวด้วยนะครับผมนี่ของหายากเลยนะครับระเบิดค้างคาวตัวนี้นะ หายากมากนะครับแล้วก็มีระเบิดน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี อะไรนี่ M79 นะครับผม นี่ไอวอลนะครับผมนี่ไอวอลที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็เติมไปไอวอลไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ อะไรเนี่ยคอลเลกชันนะครับผมดูที่ท่าทางก่อนเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะท่าทางก็ไม่เยอะมากนะครับผม นี่มีท่านั่งบัลลังก์ด้วยนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มีท่าแจกเงินด้วยนะนี่ดูนะครับ นี่นะครับผมท่าแจกเงินนะครับ แล้วก็กระเป๋าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ส่วนมากจะเป็นกระเป๋าแจกนะครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมาก กล่องศพก็ไม่ค่อยมีนะครับ รถนี่ก็มีไม่ค่อยมากนะครับ ก็มีอยู่3คันนะ นี่เลย airboard ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่นะ ร่มนี่ก็มีแต่อันเก่าๆนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วแหละ พื้นหลังก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หาดูได้ ถ้าซื้อไปแล้วนะครับ อะไรต่อ ตัวละครนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวละคร ตัวละครก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนี่มีเท่านี้เลย นี่ครับ มีเท่านี้นะ เดี๋ยวไปดูแต่งตัวนะครับ ของแต่งตัวเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ของไม่ค่อยแรเท่าไหร่นะครับ ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ดีนะครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับสำหรับราคานะครับ ถ้าให้ราคาถูกใจผมก็จะขายเลยนะครับผม แต่ถ้าให้ไม่ถูกใจก็ไม่ขายนะครับ นี่นะครับผม เลื่อนให้ดูเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอดูกางเกงต่อ ถ้าไวก็ต้องกอกลับไปดูคลิปนะครับ ถ้ามันไว ถ้าผมเลื่อนไว นี่นะครับ รองเท้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่นะครับผมมีชุดทาโกะด้วยนะครับผมเป็นชุดทาโกะนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงจะหมดแล้วมั้ง rank นี่ก็เป็น rank silver นะครับ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ ก็ rank อาจจะตกหน่อยนะครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรหัส Free Fire ของผม ใครที่สนใจก็ติดต่อทักเฟซทักเพจผมมาได้เลยนะครับ ผมจะได้ตอบเสนอราคามาเลยนะครับ ถ้าราคาถูกใจผมก็จะขายให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมไปแล้วครับผม